ให้อภัย move on ได้แล้วจริงหรือผมชวนเล่นเกมทดสอบประเด็นนี้ดูเล่นๆนะครับลองดูรูปหรือภาพของแฟนเก่าดูซิหรือใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเขาเคยทำผิดต่อคุณมาก่อนในอดีต และตรวจสอบปฏิกิริยาของตนเองตรวจสอบอารมณ์ความรู้สึกของตนเองหากเรายังมีความรู้สึกหรืออารมณ์แย่ๆลบๆอยู่เช่นเสียใจเศร้าผิดหวังโกรธโมโหแค้นอะไรก็แล้วแต่ไม่มากก็น้อยดังนั้นเราต้องพูดใช่ไหมครับว่าคนคนนั้นยังคงมีอิทธิพลเหนือชีวิตจิตใจของเราอยู่ไม่มากก็น้อยแต่ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมชวนเล่นเกมต่อลองจินตนาการดูซิว่าคุณมีจีนี่หรือเทวดาหรือนางฟ้าหนึ่งคนซึ่งสามารถเสกอะไรให้คุณก็ได้ในจักรวาลแห่งนี้ไม่มีข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นสมมุติพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์คู่รักเทวดาองค์นี้สามารถเสกคู่ใหม่ที่ถูกสเปคมากกว่าคนเก่าถึงสิบเท่าร้อยเท่าด้วยซ้ำคุณจะเลือกไหมผมรับประกันเลยครับแทบทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงลืมคนเก่าโดยทันทีเลือกคนใหม่ที่เทวดาเสกให้แต่หากอยู่ที่ผมบอกว่าโอ้ผมล้อเล่นเทวดานี้ไม่มีจริงหรอก คุณจะกลับมารู้สึกอย่างเดิมไหม ความรู้สึกที่แตกต่างกันหรือแกปหรือช่องว่างนั้นน่ะจึงต้องสะท้อนบางสิ่งบางอย่างมันจึงต้องสะท้อนความเชื่อของเรากล่าวคือเราอาจจะยังไม่ได้เชื่อจริงว่าคนคนนั้นคงมีจริงหรืออาจจะเชื่อประมาณว่าเราฟลุกที่เจอคนเก่าคงไม่โชคดีครั้งที่สองเจอคนใหม่หรือประมาณว่าเราสายเกินไปเราอายุมากเกินไปแก่เกินไปแล้วซึ่งเป็นเพียงแค่ limiting belief ความเชื่อที่จำกัดตนเองซึ่งไม่ได้เป็นความจริงครับเป็นเพียงแค่ความเชื่อ และเมื่อเราพูดถึงประเด็นนี้ความเชื่อ ที่เป็น limiting belief เราเนี่ยมักแสดงตัวออกในลักษณะประมาณว่าฉันรู้สึกว่าและฉันเชื่อว่าฉัน ดีไม่พอไม่มีคุณค่าหรือความสุขของฉันได้หายและจบหรือตายลงไปแล้วกับคนคนนั้นที่จบไปที่จากจากชีวิตฉันไปเพราะเขาทำให้เรามีความสุข เขาเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่เราจนทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนพิเศษฉันเป็นคนสำคัญ แต่ผมลองถามดูทีพลิกโจทย์กลับหัวกลับหางดูสิ ไม่มีมันจะไม่มีใครสักคนเลยเหรอมันจะไม่มีคนอื่นสักคนเหรอในโลกใบนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้นได้เรามีประชากร แปดพัน กว่าล้านคนคิดเล่นๆครับหากคุณมีอายุหนึ่งร้อยปีแล้วคุณเจอหรือเดทหรือพบคนใหม่ทุกนาทีไม่หลับไม่นอนด้วยนะคุณเจอได้เพียงแค่ ห้าสิบสองล้านห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน คนผมคิดเลขมาแล้วตลาดไทยยังไม่หมดเลยกล่าว <laughs> กล่าวคือตลาดไทยยังไม่หมดเลย ประเด็นคือว่าแม้คุณเชื่อว่าคนนั้นไม่มีจริง แล้วผมถามต่อว่าแล้วคุณทำให้ตัวคุณเองรู้สึก พิเศษ รู้สึกเป็นคนสำคัญได้ไหม คุณ enjoy และมีความสุขหรือใจเบิกบานเวลาคุณอยู่กับตัวคุณเองไหม แล้วหากเราพัฒนากลับมาพัฒนาตนเอง ไปไหนก็มีความเบิกบานที่เราครองไว้ในจิตใจ และคุณสามารถส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าคุณชอบคนที่คุณเป็น ผมรับประกันเลยครับ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือดึงดูดคนใหม่เข้ามาแน่นอน และคุณจะพบว่าที่จริงแล้วจีนี่หรือเทวดาไม่ได้อยู่ในสิ่งภายนอก แต่อยู่ในใจและความเชื่อตนเองต่างหาก